โอ้ยเหี้ย
ตายตายตา ย เฮ้ยโอ้อะไร
แม่งเล่นลุมในสัตว์ ทำไมเกมนี่กูไอ้เหี้ยฝันเถอะ แม่นอย่างไรสัตว์เอ้ย มึงเล่นคีทูไปสักกูเล่นเกวันแค่ได้วะ เหี้ย
ไอแว่นกาก น้องแว่นคนเดิมเพิ่มเติมคือกันงั้น อะไร โอ้ย ไม่โหลดแล้วเครื่องค้าง โหลดได้ ตาก็โหลดได้
วิ่งกันนะกระหน่ำไอ้สัตว์วิ่งกันกระหน่ำไอ้เหี้ย เจ็บแม่เล่นมาตั้งนานเพิ่ง30ไปไม่หมดอย่าเพิ่ง บอกแม่งหมดไอ้สัตว์
อ้าวอ้าว อุ้มดูเรื่อง
ไอ้ป๊า
มีการบ้านบ้าง
ตกใจ
นี่ครับ
นี่กูเล่น K2 แล้วกูรุ่งเลยนะเนี่ย เหี้ยไอ้เควันนี้ฆ่าได้อย่างน้อยก็2ตัววะ
มีแหละ
เป็นรอเพื่อนไง
นะ
รอเพื่อน
บอกเพื่อน แล้วเวลาสอบก็ไง
เอาเพื่อน
ไม่รู้
แม่งสกิปต่อม
ตอบง่ายนะเต้ย
อ้าวก็รอเป็นวันครั้ง
ออกไปยิงมันเออออกไปยิงมัน
เวลาสอบ
เฮ้ยหัวร้อน
ยุ่งไอ้แว่น
เรียนตั้งแต่นั้นแหละ
โอ้เล่นแต่ฟีฟ่าแหละเพชร อ่ะเดี๋ยว ก็เกมอื่นไม่ได้เหมือนกันอ่ะเออ อะไร
เริ่มขาดไม่ได้แล้ว
โอ้ยเลื่อนเหลือหนึ่งว่ะ ฆ่าตัวตายไป
จะตั้งเกียร์ฆ่าตัวตาย โอ้โหดูเพื่อเกมมี่ไอ้สัตว์ อย่าเกรียนมีดไอ้เหี้ยกูบอกเลย ยังเร็วไปจะเล่นมีดอีกกูอะไอ้เหี้ย
โอ้ วิ่งไปฟังคนเล่นดีกว่า
คนเล็ด คนโดนกูฟันเมื่อกี้เล่นเหลือหนึ่ง เฮ้ยอย่าฆ่ากูขอฆ่าตัวตายก่อนแล้วเล่น โอ้ยตกใจ
Helmet protection.
เออพี่เลือดเหลือหนึ่งงั้นแหละ
เอาหัวสัตว์โผเล่นมีดไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วลูก ไอ้เหี้ยปืนไอ้มีดผู้ผิดอ้าวที่นี่มือ ไอ้ที่นี่มืออีกคนไอ้สัตว์
โอ้ยเลือดเหลือน้อยแล้วเลือดเหลือ15แป๊บนึงแป๊บนึง
Helmet protection.
โอ้ยเหี้ยแม่ง เอาไอ้เหี้ยเอาเล่นมีดแกมึงเล่นปืนทำไมน่ะ ไม่กล้าไอ้เหี้ย เอา
สัจจะไม่มีในหมู่โจร ไม่มีในหมู่ตำรวจ โอ้โหเล่นคิดเลยเหรอไอ้กอล์ฟได้
ผมมึงเล่นมีดไอ้สัตว์อีที่เต้นมันเปิดศึกมีดกับกู
อะไร เล่นแค่ K2 ไอ้ K1
กูหิวข้าว
ลองดูค่าไฟ
มึงจะเล่นเด็กกับทนายน่ะ
อะไรคือการดักเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่เอากูใส่
เล่นไม่ทุกอย่างไอ้สัตว์
เป็นคนไหนเป็นคน
ทนาย
ถามเหรอ
มึงจะโดดทำไมเต้นเฮ้ยปักเพิ่มมาดิมาดิโอ้โห
ไอ้เขาต้องโหลดเกมมาเล่นในห้อง
รู้เห็น
เพื่อน เพื่อน ของเอง
นั่นเจ็บไปเพื่อน
ว่าไอ้
โอ้โหตายพอดีเลย
Blue team win.
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อน
ไม่ใช่ มันรู้จัก